ทูน่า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 
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ 2NAT กับช่วง ทูนัทเกมเมอร์กันอีกแล้ว และวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Summoner War อีกเช่นเคย แต่ที่เปลี่ยนไปหน่อยก็คือ ผมได้สมาชิกใหม่มาเพิ่ม เป็นแสงมืด ห้า ดาวตัวที่ สาม ของ ไอ ดี นั่นก็คือ Maximilian นั่นเอง เรียกได้ว่าสายฟรีดวงดีก็อยู่ได้นะครับเกมนี้ แต่สำหรับวันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิว Maximilian แต่อย่างใด เพราะวันนี้ผมจะมากับคอนเทนต์เบาสมองคลายเครียด หลังจากที่พวกเราได้ผ่านศึกมรสุม อาร์ ที เอ กันมาอย่างยาวนาน โดยเราจะพาไปดูความอัจฉริยะของเหล่า Summoner War ชาวไทย ที่ create ชื่อเล่นหรือฉายาให้กับ monster ต่างๆในเกม มาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง ผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นใหม่จะได้รู้กันไปด้วยว่าตัวไหนคือตัวไหน ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามันมีเยอะมาก หากผมตกหล่นตัวไหนไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับเจ้าทาสที่ได้รับฉายาว่าลูกออสหรืออสุจิ เป็นมอนที่สมัยนี้คนไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคเกมเปิดแรกๆจะมีคนเอาธาตุมืดมาเล่นเพื่อผ่านด่าน dungeon golem กัน และด้วยลักษณะรูปร่างของมันนี่แหละ ที่ทำให้พวกเรามองว่ามันเหมือนลูกออสหรืออสุจิ ก็เป็นได้ ตัวต่อไปคือธาตุขั้นสูง เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมเรียกกันติดปากว่าหอม ซึ่งก็น่าจะย่อมาจากคำว่าหัวหอมอีกที ที่ได้ชื่อนี้ก็น่าจะมาจากตรงส่วนหัวและทรงผมของมัน ที่เหมือนหัวหอมซะเหลือเกิน สลาแมนเดอร์ มาอยู่ต่อหน้า Summoner War ชาวไทย ก็จัดให้ไปเลยครับคำว่า แย่ เหมียวหมัดเมา จะเรียกให้ยาวทำไม เห็นหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวอะไร ก็แมวเนี่ยแหละวะโถ มินอทอรัส อ้โห ชื่อมาซะตำนานกรีกโบราณ แต่มาอยู่ต่อหน้าพวกเราแล้วก็ แถมเป็นมอนสามดาวอีก ยังไงก็เป็นได้แค่วัว วัวเฉยๆด้วยนะ ไม่ถึงขั้นวัวกระทิง มนุษย์กิ้งก่า มอนที่มาพร้อมกับรูปร่างลักษณะชัดเจนแบบนี้ก็ไม่พ้นกับตัวจระเข้ ซึ่งได้รับการย่อสั้นๆเหลือคำว่า เค คนไทยอ่ะ สั้นๆ ได้ใจความ จอมยุทธ มาแล้วครับกับความครีเอทีฟ กับการเปรียบเทียบ monster ตัวนี้แล้วไปได้ฉายาที่เรียกกันว่า นารูโตะ ถือว่าเป็นมอนไม่กี่ตัวนะครับที่ได้ฉายาแล้วมีพยางค์มากกว่าชื่อเดิม แล้วก็รวมถึงตัวต่อไปด้วย นั่นก็คือ
เป็นอันตกลงนะลูก โอ้ไอ้เพียว ไอ้เด็ก
น้องฮาร์กนั่นเอง สำหรับตัวนี้ได้รับฉายาเพียบเลยครับ เพราะช่วงหนึ่งนี่น้องเป็น meta ใน อาร์ ที เอ ที่ทำให้ใครเจอนี่ต้องบ่นปวดหัวกันสุดๆ จนต้องด่าและตั้งฉายาให้กันเป็นแถว เช่น น้องลาคุนวย เด็กเวน เด็กเปรต และถึงขั้นไอเด็กกันเลยทีเดียว จิ้งจอกเก้าหาง มอนยุคเก่าที่มาพร้อมกับความน่ารักไซส์มินิ จึงมีคนหัวใสให้ฉายาน้องว่านมเด็ก รอน้องโตก่อนเถอะ เดี๋ยวรู้เลย ตัวต่อไปผมขอเสนอเป็นแพ็คคู่นะครับ มันก็คือตัวที่ผมเอาขึ้นปกนั่นเอง เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักฉายาของสองตัวนี้เป็นอย่างดี สำหรับซิลและซิลฟิต ผมคนนึงล่ะสารภาพเลยว่าไม่เคยเรียกชื่อ monster ตัวนี้เลย โดยพวกเราจะเรียกติดปากกันว่าผัวกับเมีย น่าจะเพราะมันเป็นมอนยุคแรกๆที่ปรากฏตัวเป็นบอสคู่ในด่าน และด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่องที่คล้ายๆกัน จึงทำให้คู่พูดคู่นี้กลายเป็นผัวเมียไปในสายตา Summoner War ชาวไทยไปโดยปริยาย ตัวตลก สำหรับตัวนี้จะมีสปีชีส์เดียวกันแต่เป็นฝ่ายชายนั่นก็คือโจ๊กเกอร์ ซึ่งพวกเราก็จะเรียกกันว่าโจ๊กเกอร์ตามที่เกมตั้งมา แต่สำหรับตัวตลกแล้วกลับได้ชื่อใหม่หรือฉายาว่าไพ่ เพราะมันถือไพ่อยู่ในมือแค่นั้นน่ะ สาวกังฟู ไอ้ยา ถ้าพูดถึงกังฟูก็ต้องมาจากจีนแถมเป็นสาวเสียด้วย
ชั่วชั่ว ซ้ายขวาซ้ายขวา แบบดิจิตอลดิจิตอล
งั้นเราก็เรียกว่าหมวยละกัง
ดิจิตอลดิจิตอลอ่ะดิจิตอลดิจิตอลอ่ะชั่วชั่วชั่ว
อาหมวยอ่ะอาหมวย
ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ
จอมเวทบราวนี่ มอนตัวน้อยน่ารักมาพร้อมกับจุดเด่นที่ลูกบอลใบโต แน่นอนครับ น้องเลยได้ชื่อใหม่ที่เรียกง่ายๆเลยว่า บอล นักระบำเวหา นี่ก็ชื่อมาสะผาดโผน จะไประบำเวหาแหวกว่ายนภาที่ไหน
I believe I can fly.
เห็นอยู่ว่าถืออะไร งั้นเอาชื่อพัดไป จำง่ายดี ราชาคนเถื่อน กล้ามมาเต็ม แต่ดันมีหนวดเขาเคล้าความหน้าแก่ จึงได้ชื่อใหม่ว่าลุงเถื่อน จนบางคนย่อสั้นๆเหลือแค่ว่าเถื่อน ก็มี อัศวินเวทมนต์ ตัวนี้เป็นมอนแจกเริ่มต้นของเกมอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยเกมจะแจกธาตุน้ำ และเมื่อ awake มอนตัวนี้ธาตุน้ำแล้วจะชื่อว่าลาพีส แต่ฉะนั้นคนไทยเอาไปเรียกมอนตัวนี้ทุกธาตุว่าลาพีสกันหมด แล้วเติมชื่อธาตุข้างหลังแทน นักสู้นีโอนสโตน มาในรูปแบบทหารรับจ้าง แต่คนไทยกลับมองว่าเป็นกุ้ยไปซะอย่างนั้น อ๋อ แล้วก็มีอีกฉายาหนึ่งจากสตรีมเมอร์ชื่อดังของเกมนี้ที่ไปแต่งคอสเพย์เลยทำให้มอนตัวนี้เป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่าโอบิ๊ก เพื่อนๆไปติดตามกันได้นะครับ สตรีมเมอร์เกมนี้น่ารักดูดีทุกคน สายลับนีโอสโตน มากับชุดยูนิฟอร์มแบบนี้ Summoner War ชาวไทยจึงมอบฉายาให้ว่าคุณครู หรือเรียกสั้นๆว่าครูนั่นเอง แต่เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ถืออยู่นะมันดาบนะ ไม่ใช่ไม้เลี้ยวปะโถ แจ็คโอแลนเทิร์น ชัดเจนที่หัวขนาดนี้ พี่คงหนีไม่พ้นกับชื่อที่จะได้รับไปนั่นก็คือ ฟักทอง นักมายากลลูกเต๋า พวกเราก็ย่อเหลือสั้นๆว่าลูกเต๋า แค่นั้นแหละ เจ้ามนตราฮาฟฟู่ หยอกๆครับ จริงๆไม่มีฟู่นะ เจ้ามนตราฮาฟเฉยๆ แต่ก็ไม่มีใครเรียกชื่อเต็มของน้องกันหรอก ได้แต่มองสิ่งที่มันถือ แล้วก็ได้ชื่อที่เรียกสั้นๆจำง่ายว่า พิน นั่นเอง ต่อกับมอนที่เป็นแพ็คคู่อีกทีนะครับ กับนักระบำกงจักรและนักรบบูมแมรง ชื่อมาซะยาวทั้งคู่ คนไทยก็จัดให้เหลือสั้นๆว่าจักรกับบูมก็พอ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ สาวปืนโหด โหดมากไหมไม่รู้ แต่ที่รู้มันกลายเป็นปืนกลไปละกัน แต่ก็นะ skill มันก็ยิงรัวเป็นปืนกลอยู่เหมือนกันนี่นะ Poison Master เป็นมอน collab กับ Street Fighter ในร่างของดาซิม แต่สำหรับร่างนี้จะได้รับฉายาว่าดูดซ่วม ซึ่งก็น่าจะมาจากอุปกรณ์ที่มันสวมใส่และถืออยู่นั่นแหละ เหมียวชวนฝัน ก็แมวชัดซะขนาดนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีไปแล้วตัวหนึ่ง งั้นใส่ตามลักษณะร่างกายไปละกัน เป็นแมวอ้วน น่ารักดี อสุรา ชื่อมาอย่างเท่แต่ก็จบเฮที่คนไทย มองไปยังไงก็มีแขนสี่ข้าง งั้นเอาฉายาไปว่าสี่แขนจบจบ ฟินิกซ์มาถึงมอนห้าดาวตัวแรกนะครับ นกฟินิกซ์ที่ดูอลังการเมื่ออยู่เกมไปนานๆ กลายเป็นไก่ไปซะงั้นน่ะ แถมบางคนยังเรียกว่านกอีก๋อยซะอีก นักพยากรณ์หรือ Oracle ตัวนี้เป็นกรณีพิเศษที่จะมีฉายาให้แค่สองธาตุนั่นก็คือธาตุลมและธาตุมืด ซึ่งมี skill วางระเบิดพร้อมแปะพิษ ซึ่งส่วนมากจะติดแค่พิษครับ แต่ไม่ติดระเบิด จึงได้รับฉายากันไปว่านางงูพิษ สาวน้อยเวทมนต์ มอนสายโลลิน่ารัก สาวน้อยผู้มากับร่ม ตามนั้นแหละครับ เรียกว่าน้องร่มไปง่ายกว่าเยอะ อัศวินมังกร ตระกูลมอนยอดนิยมที่น่าจะเป็นมอนตัวเดียวที่ถูกเรียกเป็นอักษรย่อว่า ดี เค ที่ย่อมาจาก Dragon Knight นั่นเอง พญาวานร มาอยู่ประเทศไทยยังไงก็เป็นได้แค่ลิงอะนะ นักบวชอสูร อันนี้ก็น่าเห็นใจคนออกแบบ ที่เหล่าผู้เล่นมองว่าชุดที่มอนตัวนี้ใส่อยู่มันคือสโลง เลยได้ฉายานี้ไปโดยปริยาย สาวขุมนรก มาด้วยความเซ็กซี่ออกแนวชาวร็อกด้วยซ้ำ แต่เจ้ากำดันมากับอาวุธที่ใหญ่และเด่นชัดขนาดนี้ พวกพี่ๆก็เลยเรียกว่าเคียวยังไงล่ะ ผู้บุกเบิก หนุ่มเจ้าสำอางที่มากับเสียงเพลงของขลุ่ยและนกน้อยข้างกาย สำหรับตัวนี้มีคนเรียกทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยหรือนกแก้ว บางทีก็แปลกใจอะนะ ชื่อที่ทีมงานคิดมานี่มันไม่มีผลเลยจริงๆใช่ไหม จักรพรรดิแห่งท้องทะเล โอ้สำหรับฉายาตัวนี้เรียกได้ว่าต้องคิดกันถึงสาม step เลยทีเดียว step แรกก็คือชื่อภาษาอังกฤษของมันคือโพไซดอน step ที่สองคือโพไซดอนคือสถานที่เที่ยวในประเทศไทย และ step ที่สาม step สุดท้ายก็คือสถานที่นั้นมันจะมีอุปกรณ์ช่วยในการอาบน้ำอยู่ เจ้าตัวนี้ก็เลยได้ฉายาว่าอ่างนั่นเอง ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกครับ ผมอ่านจากพันทิปเอา ราชินีทะเลทราย สำหรับตัวนี้ผมขอส่งเข้าประกวดกับจินตนาการและการเปรียบเทียบของคนไทยจริงๆ แค่ทรงผมยังไงก็ต้องนึกถึงครับ กับนักร้องเสียงพิณ เลยได้รับฉายาว่าจินไปนั่นเอง
แตงโมละแตงโมแตงโมแตงโมลูกตาโตรับรางแค่รับประทานและถูกอกถูกใจ
นักรบแพนด้า ตัวนี้ง่ายหน่อย ตัดนักรบออก เหลือแค่แพนด้า ทำไปทำมาบางคนก็เรียกแค่ว่าด้าเฉยๆก็มี ยูนิคอร์น เรียกได้ว่าไม่ให้เกียรติจะงอยที่งอกมาบนหน้าผากเลย เพราะทุกคนเรียกมันว่าหมา ยูนิคงยูนิคอร์นอะไร ไม่มี Beast Rider สาวเจ้าป่าที่มาพร้อมกับสัตว์ขี่ ซึ่งคนไปโฟกัสที่สัตว์ขี่ จึงทำให้ได้ฉายา เรียกสั้นๆง่ายๆว่าเสือไปซะอย่างนั้นน่ะ สกายเซิร์ฟเฟอร์ สำหรับตัวนี้จะพิเศษไปที่แค่ธาตุไฟนะครับ ซึ่งเวลา Awake แล้วจะชื่อจอห์น แต่ Summoner War ชาวไทยบางคนจะเล่นเสียงเรียกว่าจ้อนแทน ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าจ้อนนั้นน่ะแปลว่า จอมมารศาสตราวุธ ส่วนมากมอนตัวนี้จะเรียกชื่อตามที่ Awake แล้ว ยกเว้นธาตุลม ที่มีอยู่ meta หนึ่ง ถ้ามอนตัวนี้ได้ออกไปตีฝั่งตรงข้ามเรียกได้ว่าแทบจะบอกลาโลกกันได้เลย ซึ่งในปัจจุบันก็ยัง damage เอาเรื่องอยู่ แล้วก็ทำให้มันได้รับฉายาว่าดอม หรือพลังครอบครัว ก็น่าจะมาจากชื่อของตัวละครในหนังเรื่อง Fast นั่นเอง Shadow Caster นี่ก็เป็นอีกตัวละครที่ตั้งชื่อมาอย่างเท่ แล้วก็มาจบเห่ที่ไอเดียคนไทย ตั้งชื่อง่ายๆให้ไปเลือกใช้เอาระหว่างเงากับมือ องครักษ์มากระรอง มอน collab กับคุกกี้รัน ที่มากับลักษณะมอนอ้วนๆ ใส่ชุดทำอาหาร ทำให้มีกลิ่นอายของความเป็นป้าขึ้นมาทันที สาวน้อยปีศาจ ผู้มากับอุปกรณ์อย่างกระเป๋าในมือ ก็เรียบร้อยสิครับ แทนที่จะเรียกสาวน้อยปีศาจ ก็กลับกลายไปเรียกกันว่าน้องกระเป๋าแทน อ๋อ แถมตัวนี้บางคนยังเรียกเป็นตัวย่อว่านกปด้วยนะ ซึ่งปกติมันก็ย่อมาจากว่าน้องกระเป๋านั่นแหละ แต่ส่วนมากคนฟังแล้วจะคิดไม่ปกติกัน และก็มาถึงตัวสุดท้ายที่ผมพอจะนึกออกนะครับ อย่างลอร์ดโดเกบิ เป็นถึงขั้นลอร์ดเลยนะ แต่ส่วนมากคนจะตัดคำว่าลอร์ดออกซะงั้น เหลือแค่โดเกบิ แถมมาลักษณะเด่นแบบเปิดโชว์พุงขนาดนี้ บางทีก็ทำให้ถูกเรียกว่าพุงไปเลยด้วยซ้ำ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับชื่อเรียกหรือฉายาที่เหล่า Summoner War ชาวไทย ตั้งให้กับ monster ในเกมนี้ เรียกได้ว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับ หากผมตกหล่นตัวไหน เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ